สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิววันนี้อยู่กับรอก SEASIR Mercury วันนี้ถึงคิวผ่ารอกครับ Internal Component Review ไปดูวัสดุภายในของ Mercury กันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างไปลุยกันครับและนี่คือ 100% ของ SEASIR Mercury ที่น้าหนวดได้แยกองค์ประกอบมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเริ่มกันตั้งแต่แขนหมุนเลยนะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ตัว knob เนี่ยเป็นยางแข็งนะครับจับกระชับใหญ่ด้วยแต่ไม่สามารถอัปเกรดลูกปืนได้นะครับเป็นหัวย้ำมานะหนวดเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป Stradic ตัวนี้ครับเป็นแบบ5แฉกนะครับเหมือนคล้ายๆกงจักรนะครับประมาณนั้นด้านในเนี่ยเสริมความแข็งแรงด้วยเกลียวอลูมิเนียมนะครับเพื่อเอาไปสวมกับตัวเสาแกนหมุนนั่นเองนะครับด้านล่างก็เป็นบรรดาแหวนรองแหวนสปริงต่างๆรวมถึงคลิกเสียงด้วยครับฝาปรับคอน spool นะครับเป็นงานอลูมิเนียมมียิงเลเซอร์มาเป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับไม่มีคลิกเสียงนะครับนี่คือฝาปรับคอน spool เซตนี้เป็นชุดลูกปืนกันกลับ bush สวมที่แกนเสาแล้วก็ลูกปืนประคองหัวเสานะครับนี่คือลูกปืนกันกลับชนิด6เมตรนะครับ bush สวมที่เสานะครับสำหรับกดชุดเบรกด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกปืนประคองหัวเสาด้านบนนั่นเองครับชุดยกนะครับและเฟือง pinion มาคู่กันแบบนี้โดยตัวชุดยกเนี่ยจะเป็นงาน ABS นะครับส่วนตัวเฟือง pinion เนี่ยนะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองตามมาตรฐานของรอกตกปลาที่มีอยู่ในปัจจุบันเลยครับนี่คือชุดยกและเฟือง pinion ครับชุดผ้าเบรกนะครับและแผ่นกดเบรกรวมถึงคลิกเสียงปลาลากนะครับโดยร่องเสียงเนี่ยจะเป็นงานโลหะนะครับตัวกี่เสียงก็เป็นตัวสปริงโลหะเช่นกันนะครับผ้าเบรกเนี่ยเป็นผ้าเบรกชนิดเปียกนะครับก็อาจจะต้องทาจระบีผ้าเบรกด้วยนะครับแล้วก็ตัวแผ่นกดเบรกก็เป็นโลหะเช่นกันนะครับนี่คือชุดผ้าเบรกและชุดกดเบรกรวมถึงคลิกเสียงปลาลากครับเฟืองขับของ SEASIR Mercury นะครับตัวนี้เป็นงานรอบ7นะครับให้มาเป็นวัสดุงานทองเหลืองครับลักษณะหน้าตาแบบนี้เก็บงานมาเรียบร้อยดีนะครับเฟืองขับที่เป็นงานทองเหลืองแบบนี้ก็ถือว่าเป็นงานมาตรฐานของอุปกรณ์ตกปลาอยู่แล้วนะครับเฟืองเตะ free spool นะครับเป็นงานโลหะแล้วก็ตัวผ้าเบรกที่อยู่ด้านใต้เฟืองขับเนี่ยก็เป็นแบบปะเก็นนะครับเป็นผ้าเบรกแบบเปียกนั่นเองนะครับนี่คืออีกหนึ่งชุดนะครับที่อยู่ด้านใต้เฟืองขับนะครับเสาแกนหมุนให้มาเป็นงานอลูมิเนียมนะครับไม่มีการเจาะไล่เบาอะไรมาทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามีความเบาในตัวอยู่แล้วด้านใต้เสาแกนหมุนก็มีลูกปืนให้1ลูกนะครับก็เพิ่มความ smooth ในการหมุนของตัวแขนหมุนแล้วก็ชุดเสานั่นเองนะครับเฟืองตัวหนอนนะครับให้มาเป็นงานโลหะมีการเคลือบโครเมียมมาเรียบร้อยนะครับด้านฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวเฟืองตัวหนอนเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดแบริ่งได้นะครับก็ให้มาเท่านี้เลยนะครับนี่คือเฟืองตัวหนอน line guide นะครับตัวเฟรมเนี่ยเป็นงานพลาสติกส่วนตัว line guide เนี่ยก็เป็นงานเซรามิกนะครับทรงกรวยนะครับด้านในเป็นทรงกรวยด้านหน้าก็เป็นทรงกลมนะครับเพื่อช่วยเพิ่มการส่งสายให้ smooth มากขึ้นนั่นเองครับนี่คือ line guide ชุดเขาควายและฝาครอบเขาควายนะครับโดยตัวฝาครอบเขาควายเนี่ยให้มาเป็นงานพลาสติกนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานทั่วไป นะครับส่วนตัวเขาควายเนี่ยก็ให้มาเป็นงานโลหะนะครับที่มีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับมาต่อที่ตัว spool กันบ้างนะครับตัว spool เนี่ยเป็นงานอลูมิเนียมส่วนแกน spool เนี่ยเป็นสแตนเลสที่แกน spool ก็จะมีลูกปืน 1 ลูกนะครับขนาด5 x 11 x 4นั่นเองเดี๋ยวน้าหนวดพาไปเช็คขนาดนะครับว่า spool ตัวนี้มีขนาด diameter และก็รายละเอียดเท่าไหร่นะครับ diameter ของ spool นะครับอยู่ที่ 33มิลลิเมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้างของ spool นะครับอยู่ที่ขนาดสักครู่นะครับขนาด 28มิลลิเมตรนะครับแล้วก็แกน spool ความยาวโดยรวมนะครับความยาวโดยรวมอยู่ที่ 64มิลลิเมตรถึง 65มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับนี่คือองค์ประกอบโดยรวมของตัว spool นะครับกว้างยาวแล้วก็ diameter นั่นเองครับมาต่อที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กกันบ้างนะครับตัวฝาปรับหน่วงตัวนี้สามารถปรับละเอียดได้ถึง 30 step ของระบบหน่วงแม่เหล็กเลยด้านในก็จะมีแม่เหล็กชนิด 8 เม็ดเรียงแถวเดียวกันเลยนะครับแบบครึ่งวงกลมแล้วก็มีลูกปืน 1 ลูกนะครับขนาด3 x 10 x 4นะครับน้าหนวดวัดขนาดให้เรียบร้อยแล้วนี่คือฝาปรับหน่วงแม่เหล็กของ SEASIR Mercury ครับฝาห้องเกียร์นะครับบริเวณด้านนอกมีแหวนครอบนะครับฝาห้องเกียร์ก็ตกแต่งมาได้สวยงามนะแล้วก็ด้านในก็มีลูกปืนของบริเวณจุดปรับคอน spool ต้องมาถอดจากด้านในนะครับสำหรับลูกปืนเม็ดนี้นะครับนี่คือฝาห้องเกียร์ชุดเฟรมกลางนะครับหรือว่าชุด body นั่นเองของ SEASIR Mercury นะครับที่ทางค่ายเนี่ยได้เคลมว่ามีการพัฒนาความแข็งแรงเพิ่มอีกถึง 38% นะครับให้ความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนั่นเองนะครับด้วยตัววัสดุที่ทางค่ายได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับด้วยการเก็บงานนะครับก็เก็บงานเรียบร้อยดีส่วนตัวชุดยกเนี่ยก็เป็นการผสมผสานระหว่างงาน ABS นะครับกับตัวชุดโลหะนะครับในชุดแป้นกด free spool มาเช็คสเปคเกี่ยวกับลูกปืนกันหน่อยนะครับเคลมไว้5+1นะครับลูกแรกอยู่ที่ตัว spool นะครับแกน spool นี่นับ1นะครับต่อไปนะครับลูกที่2นะครับอยู่ที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับนับ2นับ3นะครับอยู่ที่ฝาปรับคอน spool นะครับอยู่ด้านในตัวนี้ต้องถอดจากด้านในของฝาห้องเกียร์นะนับ3นะครับต่อไปนับ4นะครับอยู่ที่ใต้เสาแกนหมุนนั่นเองนะครับนี่นับ4แล้วก็ตัวที่5นะครับก็จะเป็นลูกปืนประคองหัวเสานะครับส่วนบวก1นะครับก็คือลูกปืนกันกลับนะครับที่อยู่ที่ฝาห้องเกียร์นั่นเองสเปคครบครับ5+1และนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของ internal component นะครับผ่ารอกให้ชมกันแล้วสำหรับเจ้า SEASIR Mercury นะครับรอกในงบประมาณหลักร้อยนะที่หลายๆคนเนี่ยเอื้อมถึงแน่นอนและหนวดก็ไปทดสอบการใช้งานสเปคกระดาษเช็คให้เรียบร้อยรวมถึงคลิปนี้นะครับ internal component หวังว่าคลิปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพิจารณาการตัดสินใจนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น